เอาปรบมือให้กับตัวแทนของประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานรัฐสภา พี่ปรินาสวัสดีครับ ซึ่งก่อนออกมาเมื่อวานนี้เขาแถลงการในนามพรรคประชาชาติ ประกาศไม่รับร่างหลักการพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรปรบมือให้เขาอีกครั้ง เพราะว่าถ้าเขาไม่แถลงการก่อนเราอาจจะจับตัวเขาเอาไว้ก็ได้ <laughs> คุณเล่นคุณเล่นคุณเล่น นะครับเอาเดี๋ยวเชิญคุณชัยพิชิตได้อ่านแถลงการสรุปเนี่ยนะครับเอกสารที่ยื่นกับตัวแทนประธานสภา เอาพิชิต
พี่น้อง ที่เคารพทุกท่านครับ เป็น หนังสือแจ้งเตือนการกระทำที่เข้าข่ายไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและบทบัญญัติกฎหมายอื่นๆและกระทำผิดตามมาตรฐานจริยธรรมของประธานสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมขอสรุปโดยย่อนะครับ ขอแจ้งเตือนว่าการกระทำของประธานสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะลงมติรับหลักการวาระที่1ในร่างกฎหมายพระราชบัญญัติ Entertainment Complex เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ของประธานสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 3 มาตรา 65 มาตรา 75 มาตรา 115 มาตรา 161 มาตรา 162 และมาตรา 219 อีกทั้งยังขัด ต่อพระ ประกาศพระราชโองการเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ลงวันที่ 6 ตุลาคม 2561 ตามพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ของชาติ พ.ศ. 2560 ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ พ.ศ. 2561 ซึ่งใช้บังคับกับสมาชิกรัฐสภาในหมวดที่ 1 มาตรฐานจริยธรรม อันเป็นอุดมการณ์ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 หมวด 2 มาตรฐานจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลักข้อ 11 ข้อ 12 และข้อ 13 อันเป็นการฝ่าฝืนทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามข้อ 27 อีกครั้ง เป็นการไม่รับฟังมติของพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่ไม่ยอมรับหลักการกฎหมายดังกล่าว และกล่าวได้ว่าเป็นการทรยศต่อมติของประชาชนที่มอบความไว้วางใจให้แก่พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาล เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันกองทัพธรรมและพี่น้องประชาชนจึงขอแจ้งเตือนต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่า กระทำไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและบทบัญญัติกฎหมายอื่นการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายจริยธรรม
เดี๋ยวยื่น เอาพี่เดิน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 นั่นแหละขนาดเอาพี่สาวิต เดินเดินเดินพี่เดินเดินเลย พี่มุกพี่อะไรเป็นพูดหน่อยไหม
ได้ยินดียินดี
อันนั้นเนี่ยพี่มุกพูด
สั้นๆนะ ถ้ายาวแล้วพูดเป็นชั่วโมงกัน ครับ ก็ต้อง ขอบคุณ ที่ให้เกียรติกับผม ในการเชิญให้มารับเอกสารนะครับ ผมถือว่าผมเป็นคนมีเกียรติ ที่ได้มารับ ใช้พี่น้องที่นี่อย่างน้อยรับเอกสารเพื่อยื่นเสนอไปยังสภานะครับ แล้วก็ ความจริง ความคิดเห็นของท่านที่มีอยู่ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากความคิดเห็นของผม ผมก็ไม่เห็นด้วยในการมีคาสิโน ไม่ ผมว่าจะพูดสั้นๆนะก็ ที่ผมไม่เห็นด้วยไม่ใช่เพียงเพราะผมเป็นมุสลิม ไม่ใช่เพียงเพราะผมเป็นมุสลิมจริงอยู่ความเป็นมุสลิมนี่ไม่มีสิทธิ์เด็ดขาดที่จะมาสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ เพราะผมไม่อยากตอบคำถามกับพระเจ้า ภายหลังจากความตายแล้วนี่ไม่อยากตอบผมไม่มีสิทธิ์ที่จะตอบว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมไปสนับสนุนได้ยังไงเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าด้วยหลักการของศาสนามันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ไม่เพียงเพราะหลักการของศาสนา ผมเห็นใจประเทศไทย เพราะประเทศไทยถ้าเปรียบเสมือนคน ก็เหมือนคนณปัจจุบันมีโรคร้ายรุมเร้าอยู่ในตัวของคนคนนั้น มาเยอะแยะแล้วณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการที่จะมีคาสิโนอีกอันหนึ่งมาเสมือนเพิ่มโรค เข้าไปอีกและประเทศไทยจะอยู่ยังไง อันนี้คือสั้นๆซึ่งเราก็ยอมเรามองเห็นภาพชัดเจนว่าถ้าคาสิโนมาอีกอันหนึ่งนี่โอ้โหมันจะมีเรื่องหลายๆอย่างเข้ามาทำร้าย ถ้าเป็นคนร่างกายที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่รอด ได้อีกต่อไป มันเป็นอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นก็สรุปสั้นๆอย่างนี้ผมจึงบอกว่าผมจึงไม่เห็นด้วย นะครับ และก็ ผมจึง ยินดีรับแล้วก็ อวยพรให้พวกเราประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดง ความชื่นชม ที่พวกเราทั้งหลายได้สละเวลาอันมีค่ามาร่วมประท้วง เพื่อต่อต้านสิ่งชั่วร้าย ผมอยู่ในบรรยากาศอย่างนี้เหมือนกับสมัยปี 2518 สมัยพวกเราบางคนยังไม่เกิด ผมตอนนี้อายุ 74 มุก 76 ปี 2518 เราประท้วงที่ปัตตานี 44 วัน 44 คืน กรณีที่ชาวบ้าน5 ศพถูกฆ่าตายบนสะพานกอตอ ขณะนั้นผมเพิ่งจบ การศึกษาใหม่ๆคุณมุกไปนำการประท้วงที่นั่น 44 วัน 44 คืน เพราะฉะนั้นการที่พวกเรามาชุมนุมเรื่องในวันนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าท่านจะเยอะยากลำบากอย่างไร ผมถือว่า ในหมู่ของประชาชนผู้ที่รักความเป็นธรรมนั้น ก็ย่อมชื่นชมพวกท่านเสมอ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องความชั่วร้ายนี่นะฮะ ผมอยากจะเตือนนะฮะว่าขณะนี้นี่สายยานเตือนจาก พระผู้เป็นเจ้าเตือนมาจากประเทศไทยแล้ว เมื่อ 4-5 วันที่แล้วเกิดแผ่นดินไหวที่พม่า กระทบกระเทือนที่นี่ถึงอาคารที่สร้างใหม่ขึ้นมาล้มคลืน ศาสนาอิสลามเขาบอกว่า สักวันหนึ่งโลกมันจะสิ้นสลายไป แต่ก่อนที่จะสิ้นสลายไปนั้นความชั่วจะเป็นที่ยอมรับ ความดีนั้นจะหายไป ผู้นำจะเอาสิ่งชั่วมาใช้ ให้กับสังคม เพราะฉะนั้นถ้าปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นมานี้พระเจ้าได้ตักเตือนมาแล้วนะ 4-5 วันที่แล้ว ผมไม่นึกว่ายังจะมีความกล้าที่จะท้าทายอำนาจของพระเจ้าอีก ผมเชื่อว่า กฎหมายนี้คงไม่น่าที่จะผ่าน ผมเชื่อว่าสสทั้งหลายนี่นะฮะ สสนี่เขา มาจากประชาชน ถ้าประชาชนไม่ชอบสิ่งใดเขาทำคืนกับประชาชนเขาก็ไม่มีทางเข้าสภา เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะฮะการต่อสู้ของพวกท่านนะผมเชื่อว่ามีความชัยชนะแน่นอนก็ขอให้ท่านทั้งหลาย มีความ มุ่งมั่น แล้วก็คิดว่าการต่อสู้ของท่านจะไม่เสียเปล่านะครับขอพูดเพียงเท่านี้นะขอบคุณครับ